เสร็จช้าครับผมชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะครับ
พรุ่งนี้ไปเช็คเลยครับ โอกาสเจอเบาหวานประมาณร้อยละห้าสิบ
อืม
กรณีที่สองคือกินยาต้านโรคซึมเศร้า
ไปต่อกันที่คำถามทางโทรศัพท์นะคะ เป็นสายของคุณบอลค่ะ คุณบอลคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเป็นการเสร็จช้าครับผมผมเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะครับทุกวันนี้อายุสามสองก็ยังเป็นอยู่
หลั่ง หลั่งช้า
ตอนนี้อายุสามสิบสองเป็นตั้งแต่วัยรุ่นหลั่งช้านี่ช้านานเท่าไหร่ครับ
โอ้เอ่อประมาณมัน ถ้าเอ่อสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะครับ
ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงหลังสอดใส่เหรอครับ
เอ่อใช่ครับใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้า
จนเมื่อยมากครับ
ถ้าอย่างนั้นแฟนบ่นตายเลยสิครับอย่างเงี้ย
บนครับบนครับ
โอ้โหครับแล้วมีเพศสัมพันธ์บ่อยแค่ไหนครับเนี่ย
อืมไม่ไม่ไม่บ่อยครับผม
ครับถ้าบ่อย
เดือนตกประมาณสี่ครั้งมั้งครับ
อาการหลั่งช้านะครับโดยเฉลี่ยแล้วร้อยละห้าสิบเป็นโรคทางร่างกาย
อืม
อีกร้อยละห้า
อ๋อเหรอฮะ
อือฮึ
สิบเป็นโรคทางจิตใจ
อ๋อครึ่งครึ่งเลย
โรคทางร่างกายเนี่ยอันดับหนึ่งเกือบทั้งหมดเลยนะเป็นเบาหวาน
อืม
นะฮะเช่นถ้าวัยรุ่นคุณหลั่งปกติ
ค่ะ
แล้วพออายุเริ่มมากขึ้นเริ่มหลั่งช้าลงช้าลง พวกนี้ไปเช็คเลยครับโอกาสเจอเบาหวานประมาณร้อยละห้าสิบ
อืม
นะฮะเพราะว่าเส้นประสาทจะเสื่อมลงอันนี้เป็น
อ๋อครับ
อืม
คนกรณีของคุณบอลนะฮะ
ค่ะ
ที่ที่หลั่งช้าเป็นตั้งแต่วัย
ครับผม
วัยรุ่นอ่า
รุ่นเลย นะฮะ กรณีที่สองคือกินยาต้านโรคซึมเศร้า
อืม
ยาตัวนี้ผลข้างเคียงรู้กันดีเลยคือกินแล้วหลั่งช้าลงโดยที่เราไม่รู้กลไกชัดเจน นะฮะแต่เชื่อว่าเกี่ยวกับซีโรโทนินระดับซีโรโทนินนะฮะ แล้วเราก็เอายากลุ่มนี้มาใช้รักษาคนไข้ที่มีอาการหลั่งเร็ว
หลังเร็ว
คุณบอลไม่ทราบว่าทานยากลุ่มนี้อยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าครับผม
เปล่านะครับนะฮะ
เอ่อแล้วผมอยากจะถามคุณหมอว่ามี
ส่วน ครับ
ข้อแนะนำอะไร
อือฮึ
แนะนำผมบ้างครับให้สามารถ
คือแนะนำว่าขั้นที่หนึ่งคุณต้องตรวจตรวจดูว่า
หลังเร็ว
มีโรคทางร่างกายหรือเปล่าก่อนนะฮะ
อืม
บางทีเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กๆก็มีนะฮะเบาหวานบางชนิดถ้าพ่อแม่เป็นเบาหวานด้วยยิ่งแล้วอยากต้องตรวจตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ อืม
แล้วก็ดูว่ามีใช้ยาอะไรประจำไหมตรวจร่างกายดูมีความผิดปกติขององคชาตหรือลูกอัณฑะหรือเปล่านะครับ
อืม มีตัวเทคนิคอะไรช่วยไหมคะ รู้สึกคุณบอลอาจจะได้คำ อยากได้คำแนะนำเบื้องต้นใช่ไหมคะว่าอาจจะได้
ครับผม
ครับ
ปรับ
ครับถ้าไม่มีโรคทางร่างกาย
บางอย่าง ค่ะ
นะเราก็เราก็ต้องคุยทางจิตเวชลึกๆเฉยๆด้วยการทำจิตบำบัดหรือว่ายังไงว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วจะแก้ยังไงนะครับ
อืม อือฮึ อืมอืม
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าเป็นกรณีที่รักษายากนะฮะครับ
ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณ
อืม
ครับ
มากครับผม
โอเคขอบคุณนะ
ค่
ครับด้วย
ครับคุณบอ
ะ
ความยินดีครับ
ลครับ
ครับครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
รักคืออะไร